早就没给了。对呀对呀，所以我们现在就
อ้าวสวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่
บ
ครับ
โอ้วันนี้
นี้
เรา จะแนะนำกล่องสุ่มเฮ้ย
กล่องกล่องสุ่มไงเราก็มีกล่อง
เราก็มี
มี
สุ่มบ้าง
กล่องสุ่ม
มีด้วยเหรอ
แต่เราสุ่มเราจะเน้นเราเหมือนเดิมเราขายไรเดอร์
เราเรากระแสกระแสเราต้องตามแล้วนะกระแส
เราขายไรเดอร์ไงก็ต้องแต่ว่าเป็นกล่องสุ่มไรเดอร์อ่า
อ่าเราเราไปดูว่ากล่องสุ่ม ของ Kyozaki จะเป็นอะไรบ้าง
นี่นี่เป็นงานตัวใหม่
อ่า
จริงๆมันมีอีกงานหนึ่งนะที่มีตามีไฟเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ลองสั่งมา
อ๋อ
แล้วก็อันนี้คือจะเป็นของทามาชิ
อันนี้ของ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่าเดี๋ยวไรเดอร์ไรเดอร์จะมาเติมแต่
ของบันไดอันนี้ของลุงบัน
Ultraman ไม่ได้เติมละ
อ๋ออันนี้เป็น Ultraman
ใช่ Ultraman จะเหลืออยู่นิดหน่อย
อ่า
ครับผมตัวอันนี้จริงๆมันเป็นกาชาปองของอ่าบันได
อ่าฮะโอ้ สวยเหมือนกันนะ
แต่ทีเนี้ยคือมันมีไฟด้วยนะมันมีไฟสามารถเปิดไฟด้านล่างได้อ่าแต่ทีเนี้ยแกะมาขายแบบนี้เพราะว่าพอมันเป็นลูกๆแล้วคนไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ่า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  อ่าโอ้ เออ แล้วก็มี Transformer มีนี่นี่ตัวอย่าง
อ่านี่นี่นี่ตัวอย่างนี่ตัวอย่างที่แกะมาแล้ว
เราเลือกมาสักสักกล่องสองกล่องมาแกะกันไหม
เอา พี่ฟงเลือกหรือว่าพี่เอกเลือก
พี่เอก เลือกไหม
ครับไม่รู้ว่าพี่เอกเลือกแล้ว
ครับไม่ไม่สนใจแล้ว
<laughs> พี่เอกเลือกแล้ว อ่ะแล้ว Transformer
อ่าโอ๊ตเลือกเลยโอ๊ตเลือกเลยหนึ่งตัว
อันไหนไอ้ไอ้ผมเอานี่แล้วกัน
เออ
ผมเอา
อันนี้เป็นลายลายเก่ากับลายใหม่เนาะ
ผมก็เลือกยากซะด้วย
เออเลือกตัวยากอีกชอบของยากนี่หว่า
เลือกตัวหยิบยากเออ
อ่า
ปึ๊บอ่ะอันนี้
พี่เอาพี่เอาอันนี้แล้วกันนะอันนี้เป็นลายเก่า
ไป โอเค
อืมอ่าเดี๋ยวสามกล่องเรามาโอ้พี่เอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกันก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรา โอ้ยวันนี้เขาเร็วทุกอย่างเลยวะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นฮะ
เนี่ยสามแบบอ่ะพี่วางวาง
โอ้มัน
พี่เอกวางก่อนพี่เอกวางก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไม
ใจเย็นพี่เอก
เราจะได้อะไรบ้าง
อันนี้มันสวยอันนี้มันสวย
อ๋อโอเคโอเค
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวตัวรับอันนี้ตัวรับคือตัวนี้อ่าตัวนี้คือตัวรับนะของไรเดอร์
อ่า
แล้วก็อันนี้คือตัวไหนตัวรับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นกิมล็อกอะไรสักอย่างหมดอะไรแล้ว
เนี่ยเหรอ อ๋อแล้วอันนี้
เป็นถือขวาน
อันนี้ก็เป็นออฟน่าจะเป็น
ถือขวาน
ร่างสีดำ
อ่า
ถือขวานถือขวาน
แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรบ้าง
อ่า ครับ อ้าวโอเคครับ ตัดมา มุมแกะ
อืม
มุมแกะ
เอาของเอาของใครของมันเพราะผมอะแกะ
ปกติเขาแกะกันยังไงโอ๊ต พี่แกะแม่งกล่องกระจุยหมดวะ
เอาจริงนะ ไม่ใช่ผมแกะเนี่ยแล้วแกะอะไรป่ะพอมันเป็นขาวๆอะผมแล้วผมเคยขายแบบแกะแล้วลูกค้าบอกว่าแกะไม่สวยแล้วก็ลดดาวผมก็บอกว่า
เออ เออ เอาจริงป่ะ
ผมเลยบอกโอ้โหใจ
แล้วกูต้องแกะยังไงวะเนี่ย
<laughs> แล้ว แล้วคือ
อ่าพี่แกะพี่เอกลองแกะ
เนี่ยพี่พี่เอกพี่เอกพี่เอกแกะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวดูว่าแต่ละคนแกะมีฝีมือต้องแกะข้างล่างป่ะพี่เอกแกะข้างบนมันเสียทรง
เดี๋ยวลองดูว่า
ต้องแกะจากตูดป่ะ
ไม่รู้แล้วแต่คนแกะเอาเอาที่พี่เอกเวลาพี่เอกแกะแกะไง
อ่ะพี่เอกพี่เอกอยากแกะแบบไหนแกะเลย
แต่พี่อย่าอย่าเอามาเยอะสิผม
เออ อ่านั้นนั้นนั้นพี่เอกแกะนะ
ผมผมอะผมแกะแล้วมืองัดขึ้นมาเลย
อ่าเดี๋ยวดูไอ้โอ๊ตแกะดีกว่า
ก็เลยไม่สวย โอ้ยระวังนะมันมันแข็งนะพี่กาวตัวนี้กาว
เออ
กาวแม่งโคตรหนึบเลย
กาวของยี่ห้อนี้มันมันมัน
กาวมันดี
ไม่เหมือนไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่พี่เอกผมกลัวเดี๋ยวมันดีใจ
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกครับมัน เออ
แล้วแล้วผมจะบอกว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันบางมาก
อืม
โอ้โห มันทากาวทั่วเลยนะ
เห็นปะ อันไหนพี่ผมเริ่มมาอันนี้อ่ะสไตล์ผมแล้วกัน
ครับ สไตล์สไตล์โอ๊ตแกะไงใช้มีดป่ะ
ไม่อย่างเงี้ยผมงัด ผมก็ล้อล้อไปตามกับไอ้ตัวที่มันเป็นกาวอ่ะแล้วก็แกะขึ้นมาทีเนี้ยมันจะยับตรงนี้อะพี่เห็นปะของของของงานนี้นะของงานอื่นนะไม่ได้ยับขนาดนี้
อ๋อ อ๋อ อ่าเดี๋ยวดูสไตล์พี่พี่จะ พี่จะ
เนี่ยผมแกะมาแล้วมันจะไม่สวยอย่างเงี้ยพี่
ทางทาง ทางก้น
เนี่ยข้างบนไม่สวยของ
มัน
พี่ก็จะพี่ก็จะอย่างนี้
มันก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่ อันนี้จะเรียบๆหน่อยเท่านั้นเอง
เนี่ยของของของผมมันยับเนี่ยเห็นปะ
ของพี่อย่างนี้
อ่า
เพราะว่าตรงนี้มันโดนกินเนื้อไปเยอะไง
ของพี่อย่างนี้ ของพี่อย่างนี้
อืม
คือคือเลยจะบอกว่า คือผมเคยเจอไงว่ามันมีลูกค้าแบบนี้
อืม
ของพี่อย่างนี้
เอออ่ะของพี่ยัง
อืม
ดูดีไหม
ยังเรียบยังเรียบ
เออเรียบเนี่ย
ระวังดูก็ยังสวยไหม
สวย
ของผมอะข้างบนเนี่ยมันยับเนี่ย
อ๋อ อ้าว
สวย
มาแกะดูกัน
เอาพออ่ะพี่
ใครใครก่อนใครก่อน
เอาพี่ก่อนนะพี่แกะขนาดนั้นเมื่อแกะมาพร้อมกันไหมเออจบ
เออมาดูใครได้ secret อะไรวะ
แล้วมาวางพร้อมกัน
อ้าวไอ้เหี้ยมันไม่มีแบบการ์ดบอกอะว่ามันคือตัวอะไร
ไม่มีมั้ง
เฮ้ยมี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  ออปติมัส
ร่างไหนร่างปกติอะ
ไม่รู้สีพิเศษป่าวะ
ปกติปกติ
ไม่พี่มันนี้มันเป็น
มีขวานนะ
สีก็ไม่เป็นสีแดงไงสีแดงน้ำเงิน
อ๋อ
ใช่เหรอมันเป็นคู่มือทุกตัวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ย
นี่ตัวพิเศษ
ฮะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เนี่ย
ตัวไหนอะ
ตัวสีเขียว
ตัวพิเศษมันคือไดโนเสาร์
เออใช่
ไม่ผมว่ามันต้องมันต้องแกะดูข้างในอะ
ผมลืมไปว่าคนละชุดกัน
มันไม่มีกล่องอะเด็
<laughs>
ไม่พี่ต้องดูข้างในแหละ
ไม่มี
มันบอกให้ step เฉยๆไง อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเป็นข้างทีละตัวแล้วกันเอานี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
นี่นี่ดูมดแดง
เออดูมดแดง
ปนกัน
มดแดงจะมีการ์ด
ก่อนดีกว่าดูมดแดง
โอ้โห
เฮ้ยอย่าบอกว่าจัมโบ
นะเฮ้ย
มือ
โตนะ
มือขึ้นจริงๆ
<laughs>
คืออะไรวะ
ตัวตัวตัวห่วยสุด
ผู้ร้าย ตัวกีกี้กาก้า
ตัวอ๋อ <laughs> พี่เอก
ตัวห่วยสุด
พี่เอกชอบกีกี้ก็ไม่บอก
โอ้มือขึ้นจริงๆเลย โอ้โห
ก็บล็อกนี้นะครับมันมีบล็อกหนึ่งที่มีคนเปิดกีกี้ไปแล้วนะครับที่เหลือใครอยากคือลูกค้ามาสุ่มบอกว่า
ตอนนี้คือ วันนี้คือ อย่างน้อย
อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้
ไม่ได้กีกี้แน่นอน
เออรีบรีบมานะครับรีบมานะครับมันมีบล็อกอยู่นะ
นะมาเลยบอกเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะล้อผมไปสามวัน
พอพี่เอกช่วยบรรเทาแล้ว
เออฉะนั้นฉะนั้นใครเอาอะไรไปก็ไม่มีแน่นอนครับตัวนี้
เออ เนี่ยผมกะว่าจะได้ได้กระทิง
เออ เราไม่ดูของพี่เอกแล้วเราแกะของเราเหอะ
ได้กระ
ให้ให้เขาประกอบก่อนประกอบ
ไม่ไม่ต้องประกอบครับจบละ
ไม่ประกอบเลยพี่ประกอบไปเลย
จบแล้วครับ
ไม่ประกอบให้รู้เลยว่ามันเป็นมันเป็นแบบตัวต่อแบบไหนใช่ให้ต่อประกอบไป
ว่าเขาตอบแบบไหนล่ะอ๋อ
อ๋อโอ้
เลย
โอเค
น่าสนุกนะ
คือเพราะว่าแบบพอเสียง
เดี๋ยวจะเพิ่งเก็บอ๋อ
ตอนประกอบก็น่าถ่ายช็อตนะ
นี่
โอ้เยอะว่ะ
โอ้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 
เอาไหมช็อตไหมล่ะหรือยังไง
ชิ้นส่วนเยอะว่ะ ถ่ายช็อตไหมตอนประกอบ
โอ้โอ้
ไม่ต้องเนาะ
มันเยอะ มัน
ไม่ทัน
เหนื่อย
ไม่ทัน
เร่งไงเร่งวิดีโอไง
ไม่ทันไม่ทัน
เนี่ย เนี่ยครับ ชิ้นส่วนมันมาแบบเนี้ย คือนี่ขนาดกิกกี้นะ
อ๋อนี่จะมีฐานให้
อืม งั้นระหว่างที่พี่เอกต่อกิกกี้
อ่า
เรา โอ๊ตต่อ
อ๋อ
ของโอ๊ตพี่ต่อของพี่ไหม
อ่าแล้วสรุป
อ่า
เพลินเลย
สรุป
ตามสบาย
สรุปกูไม่สนใจคลิปที่ถ่ายหรอก เอาอันนี้หลบ
สรุป สรุปอะไรวะ ปนกันเอา <laughs> ชิ้นส่วนนี้อยู่นั้น
อือหือ
แต่ผมก็อยากรู้ว่าของผมคืออะไร
คืออะไรวะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาไอ้ไม่ใช่ออฟว่ะ เป็นสกาย
แล้วของผมคืออะไรอ่ะ
สกายวอเอ้ยไอ้นั่นไงไอ้ดีวาสอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรร่วงเชี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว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 
อ๋อ การ์ดมันอยู่ข้างใน ของ ของไอ้ Transformer การ์ดอยู่ข้างใน
โอ้แม่งของเยอะว่ะ อ๋อมันซองหนึ่งมันจะเป็นพวกอุปกรณ์อีกซองหนึ่งจะต่อเป็นตัว
อืม
อ่าแล้ว แล้วมึงให้คู่มือกูมาเป็น
ต้องดูด้านหน้าป่ะ หรือว่าคู่มือไม่
อ๋อ วิธีต่อเหมือนกันหมด แต่ว่า ขึ้นอยู่ว่าเราต่อต่อยังไงอ่าเหนื่อยละ
ผมเออแล้ว <laughs> เปิดมาแล้วผมเออแล้ว
เอาละ
มันก็ไม่แย่นะ
เท่
งานมันสีก็ไม่ได้น่าเกลียด
ดูดิ อืม เนี่ยมันทำให้เราอยากได้
เฮ้ย ดีอ่ะ
เนี่ยมันทำ
นี่ดูพี่ดูขนาดดูตัวมาจามาโตะที่มันดูไม่มีอะไรเลย
อืม
นี่มันสวยมากเลยนะ
เฮ้ยสวยนะ
ทำทำให้เราอยากได้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่แล้วตัวเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าคนใช้นี่อะ
แต่พี่ว่าในอนาคตตัวเนี่ย หายาก
ไม่มันใช้เยอะได้ไง
ไม่จริง
อ้าวคนอย่าไปยืนเยอะๆไง
ไม่คนใช้เยอะพี่เพราะว่าอะไรว่ามันเป็นตัวสมุนไง
อืม
มันต้องใช้เยอะแค่นั้นเองไม่มีอะไร
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เหลือละ
เดี๋ยวเก็บใส่ถุงแล้วก็
อ้าวแล้วอันนี้อันนี้มันถือปืนยังไงวะ
ต่อเข้าไปเลยเอามือออกปะ
ต่ออย่างนี้เหรอ
ต้องเอาหมัดออกปะ
มันถือตลกอ่ะ อ๋อ
เขา เขาแปลว่าเขาให้ เขาให้เหลือมาเพราะอะไร เขากลัวทำหล่นหาย ใช่ไหม
เอ่อไม่ใช่ฮะไอตัวนี้ข้อต่อหัวเขาจะไม่มี
ไม่ ไอตัวนั้น
ตรง
ไอตัวนั้นก็เหลือ
เหรอ
เออ งงเหมือนกัน
ตรงข้อต่อบางชิ้นอะ
มันมักจะเหลือไอ้นี้ใช่ไหมเพราะคิด
ถ้า ใช่ใช่
ใช่
ว่าคนชอบทำหายอ่ะ
อืม ผมเหลือใสๆอะ
เหมือนกันพี่ก็เหลือใส
อันนี้แต่ตัวนี้เหลือไหม ตัวนี้ไม่เหลืออะไรเลย
ๆเหลือไง เนี่ยใสๆพี่อันหนึ่งนี่ของโอ๊ตอันหนึ่ง
เอาของผมอีกอัน
อ๋อ อันนี้ก็เหลือ อ๋อ แล้วนี่อาวุธ อันนี้เป็นอาวุธอะไร อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อืม
แทงแม่ง
เฮ้ย <laughs> มันปืนไม่ใช่เหรอทำไมมันถือ
อันนี้ของของใครตรงนั้นมันของใคร
<laughs> อันนี้ถุงของตัวนี้
เฮ้ยไม่ ไม่เลวร้ายนะ
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
นะ
ไม่แย่ไม่แย่ดีนะ เพราะดีทั้งทั้งไรเดอร์ดีทั้ง Transformer เลยนะ
อืม
ดีดีดีน่าเก็บอ่ะ
อ้าว <laughs> น่าเก็บแล้วล่ะ
เข้าวงการละเข้าวงการซะละ
เคลียร์
น่าเก็บซะแล้ว
นี่ถ้ามันแปลงร่างด้วย
เฮ้ยมันยืนบนฐาน
ได้ด้วยนี่
นี่
อ๋อเนี่ยเขาก็บอกว่ามีอัตราส่วนเท่าไหร่ว่าสี่สี่ตัวต่อสามสิบหกกล่องอะไร นี่เขามีอัตราส่วนบอกไหนนี่มีอัตราส่วนบอกไหม
อืม
เฮ้ยมีว่ะอ๋อเนี่ยมีอัตราส่วนบอก
อ๋อเหรอ ใน สามสิบหกก็คือ สี่สามหกคืออะไรอ๋อก็คือในหนึ่งแพ็คมึงได้แน่ๆ แต่เนี้ยมึงต้องซื้อสามแพ็คมึงถึงได้
ก็
แพ็คหนึ่งมีสิบสองถูกไหม
อืม อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยหนึ่งแพ็ค
เออ
หนึ่งสามสิบสอง
โอ
อุ้ยแต่ดู Decade ดิ
้ย
Decade หนึ่งแพ็คหนึ่งต่อสิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ขอดูหน่อย
งั้นแปลว่า บล็อกหนึ่งอ่ะ จะมีโอกาสไม่ได้ Decade ด้วยนะของไรเดอร์ อ๋อมันมีอัตราส่วนบอกเฮ้ยดีดีดีมีอัตราส่วนบอกแบบ
โอ้ หนึ่งต่อเก้าหนึ่งต่อ
เฮ้ย
ชัดเจน
นี่
เก้าหนึ่งต่อเก้า
ถือว่า
นี่ของตัวนี้ใช่ไหม
ถือว่าโอเคนะ ว่าไหม
ดีดีของไม่แย่ สวยดี
คือเป็น
อันนี้คู่มือพี่เอาแผงยัดยัดไว้อันนี้ การ์ดมัน
ใช่
แล้วกล่องมันอยู่ไหนวะ
ของมันอยู่ข้างๆนะเนี่ยที่พี่วาง
นี่ตัวพิเศษมัน ตัวที่ตายากๆเขาจะอยู่ข้างกล่องนี่เลย
Decade นี
ดีเค่หนึ่ง
ไม่ Decade นี่ก็เป็นหนึ่งต่อสิบสอง แล้วก็จะเป็นไอ้บูทฟีเวอร์จะเป็นหนึ่งต่อสามสิบหก
หนึ่งต่อสามหก
อ๋อ
เนี่ยมีสัดส่วนบอก
นี่ขนาดหนึ่งต่อเก้านะ
ไอ้นี้ตัวหายะ
ของพี่ไหนพี่ตัวไหน
อ๋อ ไอ้นี้คือตัวเนี่ย ออฟ
พี่ได้ตัวไหนตัวนี้เหรอ
พี่พี่พี่ได้สกายวาร์ปตัวนี้ก็หนึ่งสี่ต่อสามหก
ก็สี่ต่อเออก็ปกติ
มันคือปกติยังไงก็ได้อยู่แล้วซื้อมาได้แน่นอน ถูกไหม
ผมว่านะ
ซื้อบล็อกหนึ่งต้องบอกว่าซื้อบล็อกหนึ่ง
ซื้อหนึ่งบล็อกได้แน่
ชุดนี้ ชุดนี้จะต้องมีชุดที่สองที่สามที่สี่เพราะตรงนี้จะต้องมีหกตัว
ไม่ไม่แต่จะบอกว่าไออัตราส่วนเนี้ยคือสมมุติเราซื้อมาหนึ่งลังใหญ่ใช่ไหม
ใช่ เออ
มีสิบสองบล็อกใช่ไหม
อืม
ในสิบสองบล็อกนั้นเนี่ยมีตัวพิเศษสี่ตัวแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไปซื้อบล็อกแต่ละร้านอ่ะซื้อสามบล็อกเราจะเราจะได้นะมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าบล็อกมันถูกขามาถูกไหม
อ๋อ เออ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 
เออทีเนี้ยถ้าโอกาสที่เราได้อะแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกหนึ่งซื้อสามสิบหกตัวมีโอกาสได้หนึ่งเออแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไปซื้อสามสิบหกตัว
อ่า เออเออ แพ็คหนึ่งมันมีกี่วะเก้าใช่ไหม
เก้าก็สี่บล็อกอ่ะ
เออต้องสี่บล็อกถึง
อ๋อสี่บล็อกเออ
ก็คือคือถ้าเนี่ยได้แน่นอนแต่ว่าไอตัวเนี้ยถ้าออกมันอาจจะ
ก็เท่ากับว่าลังหนึ่งมีตัวพิเศษสาม
โดนไอตัวที่ ไหนตัวหนึ่งที่มันจะหายไปอ่ะ ถูกไหม
อืม
คือในเก้าตัว ถ้าตัวนี้ออกไอตัวธรรมดาในเนี้ยมันจะหายไปตัวหนึ่งคุณถูกไหม ก็คือ
ก็เท่ากับว่าตัวนี้จะหายไป
ไม่รู้ว่าตัวไหนหาย
นี่ไงเพราะว่ามันสามต่อสามสิบหกแปลว่าตัวนี้จะหายไปอย่างนี้ Decade เหมือนกัน
เออใช่ เออใช่ใช่
ดีเคจะหายไป
Decade จะหายไป Decade มันก็เลยเป็นอัตราส่วนที่มันยากขึ้น
คืออย่างนี้ออฟออฟออฟพิเศษก็จะมาแทนออฟปกติ อันนี้ก็ดิ
Decade จะมาแทน
Decade
Fever
เออ
อ๋ออัตราเออโอเคก็เขาก็อธิบายไว้ชัดเจนดีดีไม่ได้แบบ
น่ารัก
เฮ้ยแต่ตัวนี้สวยนะ ไม่ใช่แบบ
ขี้เหร่นะ
คือ ไม่คือถ้าเอาตามในหนังนี่คือสีมันไอ้นี่แล้วนะ
เอก เอกอย่าน้อยใจนะ
เดี๋ยวไปมาๆตัวนี้กลายเป็นตัวแรงมา
เฮ้ย สรุปสรุปนะ จะบอกอะไรว่า
อะไรนะแก
เราสามคงแม่งจับได้ตัวโกงหมดเลย <laughs> ดีวาสกายวาร์ปแล้วก็
นี่
กิกกี้ตัวโกงหมดเลย
อันนี้ไม่นับ ไม่นับเป็นตัวโกง
เอาตัวดีให้เอาตัวดีให้ลูกค้าไง
เก็บตัวตัวพระเอกให้ให้ลูกค้า
ไม่นับเป็นตัวโกง
อืม
ไม่นับเป็นตัวโกง
อย่าลืมครับรีบมารีบมาสุ่มที่มิกจตุจักรชั้นสองครับห้อง
เออเนี่ย
Kyozaki ทอย
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับหรือ
เคียวใช่
อ่า
เข้าสองหนึ่งสามศูนย์ก็ได้
บอกว่า บอกว่าตัวดีๆยังอยู่
ใช่
ตัวดีๆยังเหลือ
หรือหรือ
ตัวดีๆ
พระเอกยังเหลือเนี่ย
ถ้าหา
จับได้แต่ผู้ร้ายเนี่ย
อืม
ถ้าสังเกตป้ายร้านก็จะเป็นซอยเก้าสิบเก้าทอยครับผม
ซอยเก้าเก้า โอเค
อืม
สังเกตไม่ยากตู้ข้างหน้ามี
ครับ
Ultraman
อ่าโอเค
เยอะๆ ครับผม
ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับที่ช่อง
ต่อมาเกือบครึ่งชั่วโมง
Robocafe เลย
และ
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 Kyozaki ทอยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ